สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้ววันนี้ตีจะพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Suzuki GSX S750 คันนี้เป็นรถปี 2018 ของแต่งจัดเต็มทั้งคันครับ มีอะไรบ้างมาชมเลยดีกว่ามา รถคันนี้ครับ เลขไมล์นะครับ วิ่งมาอยู่ที่ 29,006 กิโลเมตรแท้นะครับ นี่ให้ดูเลยแฮนด์เป็นแฮนด์เดิมตุ๊กตาแฮนด์เดิมนะครับ หัวโช้คเดิมสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service แน่นอนนะฮะ คันนี้มาพร้อมกับกันสะบัดแต่งจาก Hyper Pro RSC พร้อมกับขายึดตรงรุ่นเลยนะฮะ แล้วก็กุญแจให้มาครบ 2 ดอกแบบนี้ประกับไฟฟ้าครับตรงสือไม่มีเรือนรางเลยครับปลอกแฮนด์เดิมนะครับ ไม่มีสึกตุ้มไปแฮนด์เดิม มือคลัตช์เดิม ไม่มีคดไม่มีงอเลยถึงมือเบรกนะครับ นี่เป็นก้านเหรียญปรับระดับได้นะฮะ แล้วก็นี่ครับ ประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะฮะชุดครอบถังเดิมสีเดิมครับคันนี้มีสติ๊กเกอร์ฝาถังแต่งเป็นคาร์บอนแท้รวมถึงครอบถังคาร์บอนแท้แบบ เกือบเต็มใบนะฮะนี่สวยงามมากด้านข้างเป็นสีเดิมนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเบาะนั่งเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูรวมถึงเบาะซ้อนด้วยนะครับผมไฟลิ่งท้ายเดิมสวยครับผมก็มีรอยขนแมวบ้างตามการใช้งานนะฮะด้านหน้าครับได้ชิวหน้าแต่งจากโมโตซ่านะครับแล้วก็โคมไฟหน้าเดิมครับสวยครับแต่มีตำหนิตรงนี้ครับตรงไฟหรี่ด้านหน้าฝั่งขวานะครับมีรอยแตกร้าวหน่อยแต่ว่าน้ำไม่เข้าครับเป็นแค่รอยร้าวนะฮะนี่ให้เห็นกันเลยแล้วก็กระบอกโช้คคู่หน้า ด้านข้างด้านขวานี่ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกนะครับบังโคลนหน้าเดิมไม่มีแตกร้าวยางหน้าหลังเบิกใหม่ครับจาก Bridgestone Battlax นะครับสภาพเกือบ 100% เลยนะขอบล้อเดิมสวยครับไม่มีดุ้งนะฮะแล้วก็จานเบรกคู่หน้าครับเป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะฮะเห็นไหมครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับกระบอกโช้คด้านล่างสวยครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์รวมถึงคาลิปเปอร์ด้วย คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับนี่ฮะกาดหม้อน้ำแต่งนะฮะแล้วก็คอท่อด้านหน้าครับนี่ฮะสวยงามครับ ไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านหน้าอกล่างเดิมสวยครับนี่ฮะแน่สนิทชิดทุกจุดคันนี้มาพร้อมกับกันล้มแต่งด้านข้างนะฮะตรงรุ่นเลย ฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวแน่นอนนะฮะท่อยาต่างๆนะครับอยู่ในท่าที่สมบูรณ์ แข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับฝาปิดกระปุกฝาปิดน้ำมันเครื่องก็เป็น ของแต่งนะครับเป็นงาน CNC สีดำเข้าตัวรถเลยนะฮะเฟรมเดิมสวยครับนี่ฮะไม่มีรอย พักเท้าฝั่งขวาครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับจาก N-Race นะครับเป็นไทเทเนียมแบบ slip-on ใหญ่ๆลั่นๆแบบนี้ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกัน นะครับสตาร์ทติดง่ายรอบเดินเบานิ่งนะฮะอัตราเร่ง นะครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งครับไม่มีสะดุดเลย โอ้โหสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มรอยกระแทกด้านข้างนะฮะเราดูจานเบรกด้านหลังเป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ขอบล้อหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งแล้วดูยางหลังนะฮะนี่อย่างที่บอกครับเบิกใหม่สภาพเกือบ 100% เลยคันนี้โอ้โหของแต่งจัดเต็มครับท้ายสั้นแต่งพับเก็บได้ไฟท้ายเดิมครับบั้นท้ายเดิมสวยไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนคันนี้ ฝั่งซ้ายอ่ะ นี่ครับคันนี้ยังเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายเดิมสวยนะครับไม่มีรอยล้มรอยกระแทกรอยเฉือนด้านข้างโช้คหลังเดิมสวยเช่นเดียวกัน นี่ให้เห็นนะครับสภาพสวยงามมากๆแล้วก็พักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันนี้มาพร้อมกับนี่ครับเกียร์ quick shifter นะฮะคันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอด้วยเช่นเดียวกันนะฮะรวมถึงแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะฝาวาล์วเดิมครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวนะครับไม่เคยเปิดนะฮะกันล้มฝั่งซ้ายเดิมสวย หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งๆใสๆนะครับไม่มีหยดเยิ้มแน่นอนนะเห็นไหมครับ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยครับถ้าไม่มีรอยหินเลยครับแล้วก็จานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายก็ เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับสัมผัสด้านขวาเลยนะครับเอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Suzuki GSX S750 ปี 2018 คันนี้บอกเลยว่าของแต่งจัดเต็มสียอดนิยมใครหารถรุ่นนี้สเปคนี้ของแต่งประมาณนี้มาคันนี้ครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับแล้วเจอกันที่ร้านครับ Thundersuperbike พระราม 5 ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ